สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัททิรา เย็นฉ่ำ วันนี้หนูจะมาอ่านเรื่องโลมาสีชมพู ในทะเลลูกโลมากำลังจะกินนมแม่ มันอ้าปากซุกลงไปที่ท้องแม่แล้วดูดนมอย่างเอร็ดอร่อยจุ๊บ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  ตูตุ้ม ลูกโลมา กระโดดน้ำตามที่แม่สอนมัน สะบัด หางกระโดดขึ้น ไปเหนือน้ำแล้วหายใจ เข้าเต็มปอดสูดลม อากาศดีจัง ลื่นลื่นเสียงเรือคุ้นหูแล่นผ่านมา พวกโลมารีบว่ายไปใกล้เพราะบางครั้งชาวประมง ดีใจที่ ดีใจจะโยนปลาที่จับ ได้ที่จับมาได้ให้กิน วี้ดวี้ดเสียงของโลมาในฝูงดังขึ้น แม่ลูก จึง ตามเสียงไป โอ้โห ที่นี่ มีปลาเยอะแยะเลย ใช่แล้วจ้ะ เพื่อนๆในฝูงจึงส่งสัญญาณบอก มาบอกพวกเราไง แม่โลมาบอก ลูกโลมามาเห็นโลมา ตัวอื่นมีสีสันสดใส แม่จ๋าทำไมหนูถึงตัวดำปี๋ปี๋แบบนี้ล่ะจ๊ะ แม่โลมายิ้มตอบลูก เมื่อลูกโตขึ้น ผิวของลูกจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเองจ้ะ วันหนึ่งขณะที่ ลูกโลมากำลังว่าย หาอาหารเขาเห็นบางสิ่งบางอย่าง เอ๊ะ ตัวอะไรน่ะ กินได้หรือเปล่า อย่ากินนะจ๊ะ แม่โลมารีบห้ามลูกน้อย นั่นคือถุงพลาสติกที่คนทิ้งลงทะเล หาก หากกินเข้าไป เราอาจจะตายได้นะ พวกโลมา มา พวกโลมาไม่อยากอยู่ทะเลแห่งนี้อีกต่อไป เพราะมองไปทางไหนก็เห็นแต่ขยะ ลูกโลมาพยายามว่ายน้ำหลบหลีกขยะแต่ ทันใดนั้น อง อวนเก่าๆ ปากหนึ่งก็ลอยมาพันลูกโลมา แม่จ๋าช่วยหนูด้วย ในขณะนั้นเรือลำหนึ่งกำลัง
หนูอยากจะส่ง
แล่นผ่านมาพอดี แม่โลมาจึงกระโดดน้ำขึ้นเหนือน้ำเพื่อขอความช่วยเหลือ เมื่อคนขับเรือเห็นก็รีบดึงอวนออกให้ ลูกโลมาส่งเสียงวี้ดๆเพื่อขอบคุณ คนมากมายเห็นภาพการช่วยเหลือลูกโลมาในอินเทอร์เน็ต จึงชวนกันมาดูชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างช่วยกันเก็บขยะ หลายปีผ่านไปลูกโลมาเติบใหญ่แล้วมีสีเปลี่ยนเป็นสีชมพู ฝูง ฝูงโลมาพากัน
ต้องมาอ่าน
แหวกว่ายในท้องทะเลอย่างมีความสุข
มันอ่านรู้ อ่านแล้ว
เด็กๆรู้ไหมเมืองไทยมีขยะทิ้งลงสู่ทะเลปีละห้าหมื่นตัน หรือเทียบเท่ากับช้างตัวโตหนึ่งหมื่นตัวเลยทีเดียว ขยะที่เราทิ้งไม่ลงถังขยะก็เอาไป ก็อาจจะปลิวลงแม่น้ำแล้วไหลลงทะเลอันเป็นที่
อ่านตอนอ่านตอนนี้อ่าน
อันเป็นบ้านของสัตว์ทะเลในที่สุด เราลองจินตนาการดูว่าหากบ้านเรามีขยะ
อ่านเร็ว
กองโต เหม็นหึ่ง เราจะอยู่ได้ไหม นิทานเรื่องนี้สอน นิทานเรื่องนี้จะทำให้รู้ว่าพวกโลมารู้สึกอย่างไรบ้างที่เห็นขยะมากมายลอยไปลอยอยู่ในบ้านมัน ขอบคุณค่ะ